ใครที่กำลังชามือหรือว่าชาตามนิ้วก้อยอยู่นะคะ อันตรายที่ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ค่ะ อาการชามือหรือว่าชาตามนิ้วก้อยนะคะ อาจเกิดได้จากการที่เราใช้เมาส์ที่ไม่ถูกสรีระแล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยนานเกินไปด้วยค่ะ เมื่อเราใช้เมาส์ที่ไม่ถูกกับสรีระแล้วก็ใช้บ่อยครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อมือ จนทำให้เกิดอาการปวดจนถึงส่งผลอาการชาขึ้นมาได้เลยค่ะ หรืออาจจะเกิดกับลักษณะงานอื่นๆ อย่างเช่นการที่เรากวาดบ้านหรือว่าสับหมูเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมือเนี่ยเกร็งขึ้นมาได้ แล้วก็เกิดอาการปวดหรือชาได้ค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งผลร้ายแรงถึงทำให้กล้ามเนื้อมือเนี่ยเราอ่อนแรงได้เลยค่ะ โดยวิธีการดูแลนะคะ ก็ถ้าเกิดอาการแล้วเนี่ยอาจจะไปพบคุณหมอเลย หรือว่าอาจจะไปพบนักกายภาพบำบัดเพื่อได้รับท่าในเรื่องของการดูแลตัวเองในการยืดกล้ามเนื้อ หรือว่าการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมือนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่เกิดจากการใช้เมาส์เป็นหลักเนี่ยอาจจะต้องหาเมาส์รูปทรงที่มันพอดีกับสรีระมือ แล้วก็ปรับให้มือของเราเนี่ยถูกสรีระมากขึ้นนะคะ หรือใครจะดูเป็นตัวเสริมอย่างเช่นพวกข้อมือแผ่นรองเมาส์แบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะช่วย support การวางมือของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วช่วยลดบรรเทาอาการปวดไปได้ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม save เก็บไว้หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ